ตอนเด็กๆก็โดนถามบ่อยเหมือนกันครับว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็มักจะเราตอบไม่ค่อยได้แหละมันมันเราเชื่อว่าเด็กๆไม่ได้คิดได้ขนาดนั้นว่าเราโตขึ้นอยากมีอาชีพประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่เราจะรู้ประมาณหนึ่งว่าเราชอบทำอะไรเช่นเราชอบเรียนอันนี้เราไม่ชอบเรียนวิชานี้อะไรเงี้ยอย่างตอนนั้นเราก็จะรู้ตัวว่าเราเราเป็นคนไม่ได้ชอบเรียนหนังสือแต่เราชอบดูหนังเราชอบการเล่นสนุกมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอการชอบดูหนังมันไอไอการตามเกาะตามความชอบนี่มั้งเลยทำให้เราเจออาชีพทีหลังเราก็เราค่อยๆวิ่งตามความชอบมาก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งเอาจริงๆในยุคสมัยนั้นมันก็จะไม่ได้มีมีมีตัวช่วยอะไรเรามากอ่ะมันเหมือนกับว่ามันก็จะมีความมั่วนิดนึงต้องไปลองเองต้องไปลองผ่านนู่นผ่านนี่อยากจะลองนี่ก็ต้องลองทำกิจกรรมดูอะไรเงี้ยฮะมันทุกอย่างมันผ่านการลองหมดเลยเช่นแบบชอบเล่นดนตรีต้องไปลองก่อนว่าชอบจริงไหมเป็นอาชีพได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับว่าไอ้มันมันต้องผ่านการลองนี่แหละให้เยอะที่สุด ซึ่งแต่ก่อนพอมันไม่มีตัวช่วยอย่างเงี้ยก็รู้สึกอิจฉาเด็กๆรุ่นนี้เหมือนกันที่มีอาชีพขึ้นมาเรารู้สึกว่าอาชีพมันเหมือนเป็นพื้นที่ให้เราได้ลองในสิ่งที่เฮ้ยมันมันเหมือนมีคนมาตั้งคำถามแทนเราช่วยเราตั้งคำถามมาว่าสิ่งนี้ใช่อาชีพของน้องไหมสิ่งนี้ใช่อาชีพของเราไหมอะไรเงี้ยฮะซึ่งเรารู้สึกว่าไอการ follow ความชอบนี้เนี่ยแหละโดยที่มีคนคอยนำทางเราอ่ะเอ้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆได้เจออาชีพที่ชอบอาชีพที่ใช่จริงๆในในโอกาสถัดๆไปโดย follow ความชอบของตัวเองก่อนเพราะเชื่อว่าน้องๆอ่ะคนละตอบได้อยู่แล้วแหละว่าชอบทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้คิดว่าต้องค้นหาต้องลองแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลองปุ๊บวันหนึ่งเราก็จะเจอต่อให้ลองแล้วไม่ชอบเราก็จะเจอว่าเราไม่ชอบ เราว่านี่น่าเป็นคำตอบมากกว่าคือการลอง